อนุทิน ดินเนอร์ผู้นำเอเปกอ้อน สหรัฐ เปิดทางเจรจาสมดุลการค้า การเมือง https://www.bangkokbusiness.com/category/politics อนุทิน ดินเนอร์ผู้นำเอเปกอ้อน สหรัฐ เปิดทางเจรจาสมดุลการค้า 29 ตุลาคม 2025 เวลา 18:09 น.อนุทิน ร่วมวงดินเนอร์ผู้นำเอเปกประธานาธิบดีเกาหลีใต้เจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่ โดนัลด์ ทรัมป์ พร้อมกล่าวถ้อยแถลงไทยพร้อมร่วมมือพันธมิตรขอบคุณสหรัฐหนุนสันติภาพหวังเปิดทางเจรจาข้อตกลงการค้า เมื่อเวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นเมืองคยองจูซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพ2 ชั่วโมงณห้องบรุมชั้น1โรงแรมฮิเทิร์นเจอีองจูเมืองคยองจูสาธารณรัฐเกาหลีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเป็นกรณีพิเศษ Special Dinner in Honor of the U.S. President and State Leaders ภายใต้หัวข้อความร่วมมือทางเศรษฐกิจของภูมิภาคอินโด-แปซิฟิก Indo-Pacific Economic Cooperation ซึ่งนายยีแชมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพโดยจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษเอก งานเลี้ยงอาหารค่ำดังกล่าวนับเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 32 โดยมีผู้นำจากเขตเศรษฐกิจสำคัญที่เข้าร่วมงานนี้รวมกับนายกรัฐมนตรีได้แก่นายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ นายยีแชมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้นายแอนโทนี แอลบาเนซี นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย นายมาร์ค คาร์นีนายกรัฐมนตรีแคนาดา นายคริสโตเฟอร์ ลักซอน นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ นายลอนเรน วอง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ และนายเลืองเกื่องประธานาธิบดีเวียดนาม ซึ่งในช่วงก่อนงานเลี้ยงผู้นำทั้ง 8 ชาติได้พบปะพูดคุยกันตามอัธยาศัยภายหลังอาหารค่ำผู้นำที่เข้าร่วมงานเลี้ยงได้ร่วมเสวนาในหัวข้อ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของภูมิภาคอินโด-แปซิฟิก Indo-Pacific Economic Cooperation ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยแถลงในงานเลี้ยงอาหารค่ำสรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีอีแชมยองสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงค่ำสุดพิเศษในครั้งนี้และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ท่ามกลางพันธมิตรและหุ้นส่วนจากทั่วภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกซึ่งต่างมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการสร้างสันติภาพเสถียรภาพและความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นในภูมิภาค ทั้งนี้ไทยให้ความสำคัญกับความร่วมมือรอบด้านกับทุกพันธมิตรทั้งในระดับทวิภาคีระดับอนุภูมิภาคและระดับภูมิภาคผ่านกลไกต่างๆเช่นอาเซียนกรอบความร่วมมือแม่โขงและความตกลง RCEP โดยไทยและเกาหลีใต้กำลังเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนเกาหลีใต้กรอบแม่โขงเกาหลีใต้และการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมเซเพอร์ขณะเดียวกันไทยยังทำงานร่วมกับสหรัฐและออสเตรเลียภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงสหรัฐ Mekong US Partnership และกรอบ ACMECS เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนใน ภูมิภาค นายกรัฐมนตรียังรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งต่อการเข้าร่วมงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐต่อสันติภาพและความรุ่งเรืองในภูมิภาคพร้อมกล่าวขอบคุณที่สหรัฐให้การสนับสนุนกระบวนการสร้างสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งนำไปสู่การลงนามใน Joint Declaration เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไทยหวังว่าสหรัฐจะเห็นถึงความตั้งใจจริงและความพยายามอย่างสร้างสรรค์ของไทยเพื่อเปิดทางสู่การเจรจาข้อตกลงการค้าไทยสหรัฐที่สมดุลและเกิดประโยชน์ร่วมกันต่อประชาชนของไทยและสหรัฐ นายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกเป็นหนึ่งในกลไกหลักของเศรษฐกิจโลกซึ่งมีศักยภาพสูงจากประชากรที่ขยันขันแข็งเต็มไปด้วยพลังและมีเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญรวมถึงเป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถด้านนวัตกรรมและการเชื่อมโยงโดยการจะเปลี่ยนศักยภาพเหล่านี้ให้เป็นโอกาสที่แท้จริงจำเป็นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันของสหรัฐใน3ด้านสำคัญได้แก่ 1. ความร่วมมือด้านดิจิทัลและเทคโนโลยีขั้นสูงโดยเฉพาะ AI ซึ่งไทยเห็นว่าเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงขับเคลื่อนนวัตกรรมแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและการหลอกลวงทางออนไลน์ 2. การปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจให้เอื้อต่อการแข่งขันด้วยการลดกฎระเบียบที่ซ้ำซ้อนส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและสร้างสนามแข่งขันที่เท่าเทียมทั้งนี้ความตั้งใจของไทยที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิก OECD สะท้อนถึงความมุ่งมั่นดังกล่าว 3. การเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อให้ห่วงโซ่อุปทานมีความยืดหยุ่นและเชื่อมโยงกันมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อเศรษฐกิจโลกในยุคปัจจุบันที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน